ชวนเพื่อนๆมาเก็บผักโขม ไปนึ่งกินกับ ส้มตำแซ่บๆ ดูนะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นเด็ดไปครั้งหนึ่งแล้ว งามมากค่ะ ผักโขม ไม่ได้มีรสขมเหมือนชื่อนะคะ รสรสรสชาติเขาจะออกหวานหน่อยๆ กินง่าย แถมยังมีโปรตีนสูงและวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมายนะคะ แต่ผักโขมมีปริมาณสารออกซาเลต ค่อนข้างสูง ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ข้ออักเสบรูมาตอยด์ควรหลีกเลี่ยงสารออกซาเลตในผักโขม เป็นสารที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการดูดซึมของแคลเซียมและแร่ธาตุสำคัญหลายชนิดมีฤทธิ์ในการยับยั้งการดูดซึมของแคลเซียมและแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด ในกระแสเลือดค่ะ มีผลเสียต่อร่างกายคือหากรับประทานเป็นประจำ และทุกวันในปริมาณมาก ออกซาเลตจะเข้าไปตกผลึกสะสมในไต และกระเพาะปัสสาวะทำให้เป็นนิ่วได้ค่ะ เวลาที่เขาออกดอกอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะเก็บไว้ทำให้เขาทำพันธุ์ต่อไปก็ รอให้เขาเป็นสีเข้ม สีน้ำตาลเข้ม แล้วค่อยตัด ช่อดอกของเขาไปตากแดดสักสักสี่แดดค่ะ แล้วค่อยไปหว่าน หรือถ้าจะเก็บไว้ หว่านในปีถัดไป ก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วค่อยมาหว่าน เขาจะแตกยอดใหม่ใน ในหนึ่งอาทิตย์จะต้องได้เก็บเขา ไปทำไปนึ่งไปลวก ทำเมนูที่เราชอบเนาะ เขาเกิดเอง พอดอกเขาร่วงเขาก็เกิดใหม่ขึ้นมาทดแทนต้นเก่าที่ตายแต่ว่าก็นานเหมือนกันนะคะเป็นปีนะคะนี่กว่าเขาจะตายเพราะเขาเป็นพืชล้มลุกเนาะ ต้นใหญ่ลำต้นใหญ่มากค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เป็นผักเป็นวัชพืชที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ เป็นผักที่เราชอบเราก็ดูแลเขาไว้ สำหรับ ท่านที่เป็นโรครูมาตอยด์โรคเกาต์ ก็ ก่อนที่จะรับประทานก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแหล่งข้อมูล Google ได้นะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee Channel นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ